เดี๋ยวนะ อ้าว
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องสพ Channel ของเรานะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยครับ ตัวใหม่ล่าสุดของ Toyota นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Majesty ครับ รุ่นที่เห็นอยู่เนี้ยจะเป็นตัว Grand นะครับ Grand เนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวตัวรองหรือว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะชื่อว่าพรีเมียมสลับกันปกติพรีเมียมเนี่ยจะเป็นท็อปใช่ไหมแต่ Majesty ทำแปลกๆ ก็คือใช้ชื่อ Grand เป็นท็อปพรีเมียมเป็นรองนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองล้าน นะครับสองล้านอ่า สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาท สีดำ Majesty มีสองสีนะครับ มีสีดำแล้วก็ขาวมุกนะครับ ขาวมุกจะแพงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับอ่าคันนี้ จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่และเป็นตัวอ่าเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นยูโรห้า นะครับ คันนี้ก็ อ่ามาในสไตล์ค่าเป็น Majesty ตัวเดิมๆก็คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่เพิ่มมาก็คืออันนี้จะมีตัวของกล้องคาเมล่ามาด้วยนะครับ ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับ โลโก้โตโยต้าก็เป็นโครเมียมครับไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ เป็น Dual Projector นะครับ พร้อมไฟ Daytime นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Light Guiding ครับอ่าในส่วนของตัวล้อแม็ก ล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ สีดำเงาปัด two-tone นั่นเองนะครับ อันนี้รถล็อกอยู่นะครับ ถ้าอันนี้เราจะใช้ฟังก์ชันให้ดูนะครับ ถ้าปลดล็อกกระจกก็จะกลางออก นะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ ประตู ประตูจะเป็นแบบสไลด์ เปิดด้านข้างสองบาน อ่ากดกดปุ่มค้างไว้นะครับ ประตูก็จะเปิดออก อ่า ถ้าต้องการปิดกดค้างอีกที นะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น อ่า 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 เนี่ยครับ ประตูเป็นแบบเป็นแบบสไลด์ออโต้นะครับ ทั้งสองบานเลยนะครับ อ่า จะคล้ายๆกับเอาผาดเลย นะครับ แต่เบาะเบาะเบาะภายในเขาน่าจะมีมากกว่า นะครับ มีมากกว่าเนี่ยครับ เบาะหนัง หรูหราหมาเห่ากันเลยทีเดียวอ่าฮะ อ่า ต้องบอกว่าใครที่ชอบรถแบบ
เลื่อนได้ขนาดไหน
อเนกประสงค์อ่า ตัวนี้มันเลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้ เดี๋ยวเราจะลองเลื่อนให้ดู อันนี้นี่ครับ แล้วก็เลื่อนมาทางนี้ อันนี้สุดแล้ว อ่า อันนี้สุดแล้ว นี่สุดแล้ว เนี่ย น่าจะอ่า ดูแล้วน่าจะเลื่อนได้ทุกเบาะเลยนะ อ่า นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา นี่ เอาไว้วางขา นี่ครับ อ่า ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวเลยนะครับ ก็คือ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ตัวของ Majesty จะนั่งได้เยอะกว่าเอาผาดนะครับ สไตล์มันก็จะคล้ายๆกับรถตู้นะครับ แต่ความหรูหรา มันจะมีมากกว่า เบาะมันจะนั่งสบายกว่า เบาะคู่หน้านี้ปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลย อ่า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยครับ เนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้ ไง สวยงามหรูหรา อ่า อันนี้มีกล้อง หน้ารถแถมมาให้ด้วยนะครับ นี่ กล้องด้านหน้ากล้องบันทึกของ Toyota เลยแถมมาให้ด้วย นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกัน อ่า แต่ด้านท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้า โอ้โห ดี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 โอ้โห ข้างหลังทรง ต้องบอกว่าประตูท้ายก็คล้ายๆกับตัวของรถตู้ที่เป็นตัวของคอมพิวเตอร์เลย นะครับ คล้ายๆกัน อ่า แต่ด้านท้ายยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าแค่นั้นเอง โอ้โห หนักเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปชม ภายในให้ดู โอเค รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Push Start นะครับ ก็คือเหยียบเบรกแล้วก็กด Engine เลย อ่า Start อ่า เนี่ยครับ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยครับ จะเป็นแบบ ที เอฟ ที นะครับ ก็คือจะแสดงผลข้อมูลการขับขี่มาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวเรือนไมล์เนี่ย ก็ยังเป็นแบบแบบแบบเข็มเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็จะมีอ่าปุ่มการตั้งค่า นะครับ ดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ตัวนี้มันจะมีอ่าในส่วนของเรื่องของตัว Safety Sense เพิ่มขึ้นมานะครับนี่ครับ จะมีอ่าระบบป้องกันการชน ระบบป้องกันรถออกออกนอกเลน นี่ครับ เพิ่มขึ้นมา อันนี้เฮฮาปาร์ตี้ อันนี้จะเป็นภายในนะครับ นี่นี่ดูผู้โดยสารด้านใน นะครับ นี่เบาะเบาะแถวสองเนี่ยตรงกลางมันจะพับลงมาได้ นะครับอ่าลองพับดู โอเคอ่าพอพับมาปุ๊บมันก็จะเป็นตัวนี้ เอาไว้พักแขนแล้วก็วางแก้วน้ำนั่นเองนะครับเปิดได้ไหม ไม่ได้แล้วได้แค่นี้โอเค เอออันนั้นผู้โดยสารด้านหลัง โอ้โห ต้องบอกว่า
นี่เป็นเบาะนวดด้วยนะ lumbar สองจุดเลย
อ๋อ มีแอร์เป็นแอร์ lumbar ด้วยนะครับสองจุด เฉพาะเฉพาะเฉพาะคู่คู่หลัง
หน้า
คู่หลังตรงตรง ด้านนี้ใช่ไหม
คู่หน้านี่คู่นี้คู่นี้ใช่
อ๋อ หลังคนขับแค่คู่เดียว
ใช่ครับ
อ่า แต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย
มีเบาะนวดด้วยเนี่ยนวด
Majesty อ่ะตัวเก่ามันไม่มีแถวสุดท้ายใช่ไหมแถวสี่อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมมันไม่มีใช่ไหม
มี
มีเหรอ
อืม
เหรอ
อืม หรือว่ามีแค่สามแถวเหรอ
อ๋อ มันมีแค่สามแถวเปล่าอาจารย์
ก็นี่ก็สามแถว
ไม่ใช่ปกติมันมีสามแถวไหม
สาม
สาม
อันนี้มันเพิ่มมาเป็นสี่แถวถูกไหม
หนึ่งหนึ่งสองสาม เพิ่มเป็นสามนั่นแหละ
สาม
แต่ว่าตัด
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราเรานับแถวหน้าด้วยไงหนึ่งสอง
นี่ตัดอยู่เนี่ยนี่จะตัดนี้ออก
หนึ่งสองสามสี่ถูกป่ะ
อ่า
แต่ก่อนมันมีกี่ที่นั่ง Majesty
อ๋อหมายถึงว่าตอนหลังอ่ะ
เออ
มาเจตี้อ่ะมีเมื่อก่อนมีเหมือนเอาผ่าใช่ไหมก็
เนี่ยแหละ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่อ่าอ่าอ่า
คือสาม แต่อันเนี้ย เหมือนเพิ่มขึ้นมา
อ่า
อีกแถวนึง
ใช่เหรอมีอยู่แล้ว
อ่า
มีเนี่ยแหละ
ล่ะอ่ามีมีเพื่อนเพื่อนมีใคร
เออ แต่ตรงเนี้ยตัดตรงนี้ออก
มีใครรู้บ้างว่า Majesty เนี่ยแต่ก่อนรุ่นเก่ามันมีกี่แถวมันมีกี่เบาะแต่ที่รู้ตอนนี้มันมีสิบเอ็ดเบาะ
มันจดเขาตอนนั้นเขาจดเป็นฟ้าขาวอ่ะ
เออ
ฟ้าขาวเป็นเอาผ่า
ฟ้าขาวมัน
ครับ
ฮะ
ไม่ใช่
ฟ้าขาว
ป้ายฟ้าขาวอ่ะ
อ๋อฟ้าขาวเชิงพาณิชย์
อ๋อ
เออเป็นเป็นรถตู้เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์
ก็เท่ากับเหมือนรถตู้
อ๋อจบเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์อ่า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 
เนี่ยแหละอันเนี้ยก็จดเป็นคอมพิวเตอร์อ่าแต่ว่า
อ่าอ่า
ถ้าจดเป็นป้ายดำอ่ะจะต้องที่นั่งจะต้องไม่เกิน
อ๋อไม่ไม่เกินเจ็ดที่นั่ง
ไม่เกิน อ่า
อ๋อคันนี้คือต้องจดเป็นป้ายฟ้าขาวเท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคอ๋อ
นี่เพราะเขาเขาลดที่นั่งตรงนี้
อ่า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 
อ่าเขาเลยนับเป็นสองสอง
สองอ่ะสองสี่แปดเก้าสิบไม่ที่ในในในอันเนี้ยสิบเอ็ดที่นั่งนะคันเนี้ย
สาม เออสี่ ก็จดไม่เกิน
อันเนี้ยไม่เกินสิบเอ็ดที่นั่งเขารวมเบาะนี้ด้วยเป็นสิบเอ็ดที่นั่งแต่อันเนี้ยเขาทำมาให้เผื่อแบบว่าจะได้นั่งสบาย
อ่า
อ่านั่งสบาย
เป็นอย่างนั้น
แค่นั้นเองโอเคครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนี่ข้างหน้ากัน นี่นี่นี่หน้าจอนะครับนี่ นะครับแผงหน้าจอก็จะเป็น อ่ามีมาตรวัดนะครับแสดงผลข้อมูลการขับขี่ ที เอฟ ที ให้ด้วย นี่ครับ นี่ นะครับมี แอล ดี เอ Lane Departure Alert พี ซี เอส
แต่สองล้านกว่าก็
ป้องกันการชนนะครับ บี เอส เอ็ม Blind Spot Monitor อาร์
ว่า
ซี ที เอ นะครับอ่าเรือนไมล์ก็ยังเป็นแบบเข็มอยู่ นะครับนี่นี่อันนี้จะมี จะมีปุ่มนี้นี่นะครับปิดประตูเปิดปิดประตู
ว่าเฟี้ยวดี
กดค้าง โค้ดกดตรงนี้ อ่า
เฮ้ย
อะไรอ่ะ มีสิเอาไม่ต้องกลัวครับมันมีกันหนีบ อ่านี่ครับมาปิดจากตรงนี้ได้ด้วย
อืม
นี่ผมชอบหน้าจออันนี้มากเลย นี่ครับอ่าเนี่ยมันจะมีแบบให้เราสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาด้วยนะ
มันมันต้องหนีบก่อนปึ๊กมันก็เด้ง
แต่นี้เรายังไม่สร้างนะเพราะมันไม่ใช่รถเรา
จะเจ็บหน่อย
แล้วก็ อ่ากดออกไป นี่ นี่ครับมีนี่ ระบบนำทางด้วย Navigator นะครับ
ไม่ได้แล้วตัวเล็ก
เครื่องปรับอากาศก็จะเป็นแบบออโต้
ๆมีหน้าทำไม
นะครับตัว Air Auto
ทำไมลูกค้าเขาบอกว่าเขาอยากจะ
นี่ครับเกียร์ เกียร์ก็
เลื่อนเลื่อน
น่าจะอยู่ตำแหน่งคล้ายๆกันกับตัวของคอมพิวเตอร์เลย นะครับ
เป็นสี่
แล้วก็นี่ช่องเก็บสัมภาระ
ลาพี่อะ
นะครับนี่ เปิดตรงนี้นี่ กว้างขวาง นะครับ อ่า ก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ ด้วยนะครับนี่แต่ผมชอบอันนี้นี่ครับ อันนี้มันจะเป็นอ่า เบรกมือยังเป็นเบรกมือนะครับไม่ใช่เบรกไฟฟ้าแต่ว่า มันไม่มีเสียงเนี่ยปกติถ้าเบรกมือทั่วๆไปมันจะดังเอียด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  นะครับอ่าต้องบอกว่าก็ โอเคคันนี้สวยหรูหราเลยทีเดียว นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสพ Channel ด้วยนะครับผมท่านใดมีข้อสงสัยนะครับจะคอมเมนต์มานะครับใต้ใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้นะครับหรือว่าถ้าอยากอ่านรวดเร็วทันใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์ก็จะมีอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับส่วนตัวนี้ก็ ถ้าใครสนใจนะครับก็แล้วแต่ชอบเลยครับจะชอบตัวแกรนด์หรือพรีเมียมก็ได้นะครับราคาก็จะ ถ้าตาตีคร่าวๆก็ต่างกันอยู่ที่แค่สามหมื่นกว่าบาท นะครับ สามสี่หมื่นประมาณนี้นะครับผม ก็ ตัวนี้ก็น้องราคาจะถูกกว่าเอาผาดน่าจะครึ่งหนึ่งนะ เออครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวครับถือว่าแบบการใช้งานก็ก็โอเคนะครับก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเพียงแต่เบาะของตัวเอาผาดจะนั่งสบายกว่าแค่นั้นเองแต่ตัวนี้นั่งได้เยอะกว่านะครับใครที่แบบว่ามองของตัว Commuter ไว้นะครับแล้วก็ตัว Commuter มันต้องแต่งถูกไหมครับเบาะมันไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับถ้าไม่จะแต่งก็นี่เลยจัดได้เลยครับ Majesty นะครับหลายๆคนถามหาอยู่นะเพราะไม่ได้นำเข้ามาขายก็เป็นปีและติดในเรื่องของบางเรื่องอยู่นะครับผมก็ยังไงก็ฝาก ติดตามช่องแล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมฝากไว้เท่านี้ครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ